เด็กจิ๋วกินอะไรคะ
กินคุกกี้สตรอเบอรี่แล้วนี่สวยไหม จริงๆของจริงที่แท้คือแบบนี้เอาไหมเป็น
อุ้ย
เป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้ เด็กจิ๋ว Little Chef วันนี้ใช่ไหมคะจะมาสอนทำคุกกี้สตรอเบอรี่นี่นะคะแบบนี้เลยชวม เมื่อกี้นะคะน้องพิมพ์ไปทำแป้งนะคะ อ่ะ ใครยังไม่เห็นน้องพิมพ์ไปทำนะคะไปดูในคลิปเก่าๆนะคะคลิปทำแตงโมค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเอา ส่วนหนึ่งค่ะไปทำรูปสตรอเบอรี่เลยอีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไปทำใบนะคะเราตัดค่ะประมาณนี้นะ โอ้นี่ นี่จะเป็นสีเจลนะคะเราเคยใช้บ่อยๆเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะวิธีทำ ก็คือง้างสีออกมานะฮะ ง้างสีออกมาแล้วก็ ป้ายลงไปในนี้นะคะ ป้าย Be beautiful be ก็นวดเหมือนวิธีเก่า เก่าเลยค่ะ
เอ้ย
ใครอยากทำมาทำตามพี่พิมพ์ ฟื้นตรวจ ฟื้น ตรวจโอ้ย นะคะเราจะไม่เอาไม้นี่ค่ะกิ้งกับตัวแป้งอย่างเดียวนะคะไม่งั้นมันจะติดติดไอตัวนี่ค่ะเราก็เลยต้องใช้กระดาษห่อมันก่อนฮะ
ถุงพลาสติกค่ะ
ไอถุงพลาสติกนะคะไม่ใช่กระดาษนะ ห่อลงไปอย่างนี้เลยกิ้งไปกิ้งมาค่ะไม่ต้องแรงมากนะไม่งั้นมันจะกิ้งไม่ไปฮะ เนี่ยค่ะแม่พิมพ์เป็นรูปหัวใจเลยค่ะ
อ่าจะทำสตรอเบอรี่แม่ทำหัวใจนะคะ
เออใช่ค่ะสตรอเบอรี่ก็ต้องเป็นรูปหัวใจนะฮะ
อ่า
เราจะเอาด้านนี้ค่ะกดลงไปนะหนึ่งสองสามอย่างนี้นะเดี๋ยวเราต้องเอากระดาษเอ้ยเอาพลาสติกเปิดออกมาก่อนนะคะเรียกผิดตลอดเลยเรียกเป็นกระดาษ <laughs> เทออกมาสดๆให้ดูเลยค่ะ ปั้มหนึ่งดาว เอ้ยหัวหนึ่งหัวใจสอง สาม สี่ ใช้มือลอกมันสติกเกอร์ค่ะค่อยๆลอกมันออก ครับช่วย เราทำหัวใจเสร็จแล้วค่ะเป็นดวงมันนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะทำใบมันเป็นสีเขียวค่ะ ที่เราแบ่งไว้นะคะเราก็ต้องเอามาผสมสีเป็นใบนะคะ สีเขียวเข้มมาก อืมใช้ได้ประโยชน์ได้ดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะปั้นนะฮะปั้นแบบ นี่ใช้เหมือนเดิมนะฮะอุ้ยมงกุฎหลุดเลย ชัว เหมือนเดิมนะคะกลึงเป็นแผ่นนะฮะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ ที่เท่ามิลเดิมนี่นะคะ มีสองมิลฮะ มิลเดิม ก็รักซีบ นะคะแม่พิมพ์ที่บ้านเรานะคะไม่มีแบบรูปใบอะไรเลยนะคะเราก็แบบใช้รูปดาวก็ได้ค่ะชี้ด้านนี้นะ เหมือนเดิมค่ะวิธีทำเหมือนเดิมวิธีทำ โอเค แล้วก็เมื่อกี้สตรอเบอรี่เราได้สีใช่ไหมคะ เออไอใบก็ต้องสีเหมือนกันค่ะ หนึ่งหนึ่งสอง สาม สี่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะมันมันเป็นดาวนะคะแต่มันยังไม่เป็นใบค่ะเราต้องตัดสองอันนี้มันเหมือนเป็นใบนะคะเราตัดไปสองแฉกค่ะ เออกดลงไปเลยฮะ วะ ได้แล้วค่ะใบ นี่หนึ่งเราจะเอาใบติดนะคะแต่มันจะติดได้ไงคะเราใช้กาวค่ะปึ้งแต่ว่า กาวมันกินไม่ได้นะคะเราเลยใช้นี่ค่ะใช้ไข่ขาวนะนี่สีไข่เราต้องทาบริเวณเฉพาะที่เราต้องติดใบนะ ชุบหนึ่งตรงนี้ เดียว ชุบหนึ่งตรงนี้ ชุบหนึ่งตรงนี้ นะคะวิธีคือแปะลงไปนะฮะแบบแปะให้ให้ให้ด้านตรงกลางนะฮะมันเหลือช่องว่างแบบนี้นะ สองอัน อีกหนึ่งอันสตรอเบอรี่น่ากินไหมคะเดี๋ยวเราแค่เพียงเอาไปเข้าเข้าเตาอบนะคะ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะไฟร้อนแปดสิบองศาซีนะคะ โอเคนะคะไอตัวสตรอเบอรี่เราเอ้ไอไอตัวสตรอเบอรี่นะคะเราเสร็จแล้วค่ะแต่เราอยากให้มันมันมีเกล็ดเกล็ดอะไรหน่อยนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาลค่ะแล้วก็ใช้สีเจลของเรานะ ค่ะตักน้ำตาลใส่สองช้อนนะคะเอาหนึ่งช้อนนะคะ สองช้อนนะคะ หยดสีเจลสีแดงลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องบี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 อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะเราบี้จนเข้ากันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ กิน อร่อยมากเลย เราก็เอาไข่ขาวนะคะทาพื้นที่สีแดงบางๆนะคะแล้วเราก็จะเอาคุกกี้ค่ะไปคว่ำใส่น้ำตาลเออไปคว่ำใส่เกล็ดๆที่เราทำไว้นะคะเป็นสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเราทาไข่ขาวนะอะ ใครไม่ใครไม่เชื่อนะคะมาติดตามกันนะ
เชื่อค่ะเชื่อค่ะ
เชื่อโอเคเชื่อนะคะ
เชื่อแล้วค่ะ
ก็รอดูเลยนะคะ ทาบางๆ ทาบางๆ ทาบางบาง ทาบาง ขั้นตอนนี้สนุกแน่ๆเลยค่ะ ว้าย
ติดไหมคะ
ติดใบค่ะ
ชูให้กล้องดูด้วยนะคะ
นี่ นี่นี่นี่ได้หนึ่งใบแล้ว ปากผลมือเด็กจิ๋ว ชั่ว ได้แล้วแค่เพียงเอาไป เข้าเตาอบไฟอ่อนนะคะแค่เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะสตอเอ้ยเอ้ยคุกกี้สตรอเบอรี่นะนี่ได้แล้ว เอา
เป็นไงคะ
นั่นจังอันกินลูกลาไปกันค่ะกับเด็กจิ๋ว Little Chef นะคะ ฝากกดไลค์กับกด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย